โอ้บรรยากาศที่สวยงามมากเลย สวยงามแห่งชายทันท้องทะเล สวยงามมากเลยฮะถ้ามีโอกาสมาชมได้นะครับพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่ หาดคุ้งวิมานสวยงามมากเลย วันนี้จะพาแม่จ๋า พา
เพราะเราอ่ะเขาเรามาทะเล
น้องดีโด น้องดีด้า น้องดีด้าไป เที่ยวน้ำทะเล
ลง
พระอาทิตย์จะตกดินด้วยสีสวยมากๆ
ทำไมเรามาช้า
นี่จุดชมวิวคุ้งวิมานไม่ ครับสองคนพี่น้องวันนี้มาถึงชายทะเลนะครับ ชายทะเลแล้วคุ้งวิมาน น้องดีด้าน้องดีด้ามาหาแม่ก่อนลูก เอาลงไปเลยลูกลงไปเลย เอาเคลียร์ บรรยากาศทะเลคุ้งวิมานนะฮะตอนเย็นๆเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยคนก็มาเที่ยวเยอะ ขอบฟ้าพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วสวยงามมากเลยคนก็เล่นน้ำทะเล รีวิวช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก ค่ะไป โอกาสพาน้องดีโดน้องดีด้ามาเที่ยวน้ำทะเลมาเที่ยวเล่นน้ำทะเลชายหาดทะเล คุ้งวิมานนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเด็กก็ยังเล่นน้ำกันอยู่ เป็นบรรยากาศเย็นๆอากาศแดดร่มลมตกที่สวยงามมากเลยมีคนพาครอบครัวลูกพาหลานมา ไป เอาถอดเท้าไว้ด้วยถอดเท้าไว้ด้วยลูกถอดเท้าไว้ด้วยเอาถอดเท้าลูก โอ้สวยทำไมไม่ไปเดินไปสักหน่อยลูกโอ้ยน้องดีด้าเล่นน้ำทะเล โอ้ แล้วก็คลื่นไม่แรงด้วยวันนี้บรรยากาศดีคลื่นไม่แรงอู้สวยมากเลยลูกสวยสวยสวย โอ้วันนี้อากาศดีด้วยโอ้เนี่ยแสงทองเห็นไหมลูกสวยมากเลยสวยมากเลย โอ้
แค่นิดเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ฮะ
นี่น้ำอ่ะ
ใช่สวยมากเลยลูกน้ำดีใจไหมลูก โอ้ด้าขาด้าขา ด้าขา อ่ะ สวยงามสวยงามมากเอาเล่นเล่นเล่นลูก เออ <laughs> เป็นบรรยากาศ ที่ควรพากัน พาครอบครัวพาลูกพาหลานมาเที่ยวน้ำทะเลวันหยุดพักผ่อนเป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ของครอบครัว ก็มีคนมา เที่ยวมาเล่นกันเยอะนะฮะเนี่ยเป็นบรรยากาศวันนี้ก็อีกวันหนึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนก็มีคนมาเที่ยว กันเยอะเลยแล้วก็มีพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย เด็กๆก็มาเล่นน้ำอากาศแดดร่มลมตก บรรยากาศด้านนู้นก็เป็นรีวิวที่สวยงามมากเลย สวยงามมาก รีวิวรอบๆดูนะครับ ทะเลคุ้งวิมานถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับ นะคะ จ้า กำลังฝึกยังเล่นน้ำไม่ลึกนะฮะช่วงนี้ ในคุ้ง วิมานน้ำไม่ลึกเท่าไหร่เด็กเล่นสบาย ว้า ว่าไงคะ โอ้ค่ะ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 เนี่ยโอ้เด็กๆเล่นโอ้คนมาเที่ยวกันเยอะเลย น้ำใส สะอาดด้วย น้ำใสแจ๋วเลย น้ำใสแจ๋วเลยเอาสนุกไหมครับ สนุกมากเลยดีใจเอาสองดีใจดิชูนิ้วดิ ชูนิ้วจังนิ้วค่ะ โอ้ยลูกสาวดีใจมากเลยเล่นลูกโป่งด้วย โอ้เล่นอะไรคะ ค่ะสวยสวยค่ะ โอ้ ลูกสาวลูกชายแม่จ๋าเอาข้าวมาป้อนลูกด้วยที่ชายหาดอันนี้ น้ำลดก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศหนึ่ง โอ้อร่อยอร่อยอร่อยเยี่ยมโอ้สวยมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลย เยี่ยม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 จ้าค่ะค่ะ อ่ะ เอาแม่จ๋าแม่จ๋าดีติโด ดีโดค่ะโอ้ยบรรยากาศที่สวยงามมาก ไปกินอาหาร ให้เด็กเที่ยวชายทะเล ได้เอาอวยหน้ามานี่มาอวยหน้ามาหน่อย บรรยากาศ แล้ว ตะวันตกดินสวยงามมากเลยครับ นะคะ นะคะ สวยงามมากเลย บรรยากาศตะวันกำลังจะตกดินนะฮะ
จ้าลูก
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย ลูกสาวลูกชายกำลังเดินเล่น เล่นน้ำทะเล โอ้ยสวยงามมากเลย บรรยากาศคุ้งวิมานนะครับ นะคะ บรรยากาศเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินนะครับแสงทองผ่องอำไพ สวยงามมากเลย พี่น้องกำลังเล่นกัน อย่างสนุกสนาน ในชายทะเล แต่ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ แสงทองรับขอบฟ้า เป็นแสงสะท้อน จากพระอาทิตย์ ที่กำลังรับขอบฟ้าไป มีแสงทองผ่องอำไพโอ้สวยมากเลยสวยมากเลยถ้ามีโอกาสก็มาชมได้นะครับ สวยมากสวยมากค่ำๆนะครับโอ้บรรยากาศที่สวยงามมากเลย สวยงามแห่งชายทันท้องทะเล ถ้ามีโอกาสก็มาชมกันได้เนี่ย ก็จะมีคนมาถ่ายรูปมาเซลฟี่บรรยากาศที่ดีมากเลยคร
ไม่โดนัหน้าเนาะ
บ เนี่ยแล้วก็
โทษทีพี่เขาไม่ตั้งใจ
ท้องทะเลก็เริ่มมีไฟ คนที่ออกหาปลานะครับออกหาปลาก็จะเปิดไฟ แล้วก็มี ด้านโน้นก็จะเป็นที่ชมวิวอีกจุดหนึ่ง ใกล้ๆที่ชมเนินนางพญา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ช่วงค่ำๆ พลบค่ำนะครับ เป็นบรรยากาศท้องทะเลที่สวยงามมากเลย เป็นรีวิวให้ดู ถ้าชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามน้องดีโดน้องดีด้าด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ